ตาก็ทำชีวิตเหมือนเดิมมันแหละตามภาษาคนแก่ไปเรื่อยๆนะ มีใครเคาะประตูไม่รู้นั่นแหละ3 ครั้งเลย
ถีบแม่ง สวัสดีไอ้แก่
เอ็งเป็นตัวอะไรวะเนี่ยแปลกมากเลย
มึงอยากรู้ใช่ไหมว่าหมาทำอะไรกับมึงอะ
อะไรนะ
ยังไงเฮีย ไอ้ปืนเวนี่ไม่โคตรกากเลยเฮีย
ตัวประหลาดอุ้ยไปก่อนแล้ว
คิดว่ามึงเก่งมากเหรอไอ้เวได้ เอาได้ โอ้ย โอ้ย
ไปเลยได้สูหน้าก็ไป
ผมมีชื่อว่าบิสโซที่ถูกด่าว่าเป็นหมาเมื่อกี้นี่แหละเอาไว้ออสการ์ไปแดก แม่งเก๋าไปเหรอมึงกูบอกคำเดียวว่ากูเกือบตายพี่แกมึงเก่งเลยสัเก่งมากเลยมึงโดนกูแย่
ตอนนั้นตาเกือบไม่รอดเลยนั่นน่ะ เอายา Skibidi Dop Dop ไปเยียดไป ตัวอะไรไม่รู้มันโคตรเหลี่ยมเลยโอ้โห Skibidi Power Defender
หมดเวลาแล้วแล้วปูมาลงนรกกับกูเถอะไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งครับท่าน พวกเราเข้าผิดบ้านครับท่าน
มึงชัวร์ใช่ไหม
เป้าหมายของพวกเราคือผู้ชายที่ใส่กางเกงขาสั้นและหน้าเหมือนครับ
มึงเอาจริงดินั่นไงมันอยู่นั่นเก่งมากมันก็ยิงเข้ามาดิ โอ้เชี่ยเฉียดไข่กูนี่เราจีสัตว์ของคุณที่ช่วย
เปิดประตู
สวัสดีครับคุณลุง เราได้รับรายงานว่าคุณทำเสียงดังรบกวนชาวบ้านเขานะครับ
โอ้เงินเหรอแย่จุงเลยนั่นเนี่ยโอ้เดี๋ยวจะไปไหนเนี่ย
แม้น่าสงสารจังเลยถึงขั้นต้องมาเล่นตุ๊กตาง่อย
กูตานี่ง่อยเหรอมีปืนนะเว้ยเฮ้ย
เหี้ยโอ้ปืนจริงโอ้ไม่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 